หลักฐานที่ใช้ประกอบการพิจารณารางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยนายสราวุฒิ คงสุข รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกปัตตานี เป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการสร้างโอกาสทางการศึกษา พัฒนาเยาวชนชายแดนใต้ ภายใต้โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ เป็นโครงการต่อเนื่องจากโครงการพระดาบส ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช โครงการพระดาบสได้ดำเนินการตามพระราชดำริมาเป็นระยะเวลา 43 ปี ซึ่งตลอดระยะเวลาในการดำเนินการ ได้มีประชาชนที่มีคุณสมบัติตรงตามโครงการ ได้เข้ารับการพัฒนาทักษะอาชีพจำนวนมาก แต่โครงการสามารถรับผู้เรียนได้ปีละไม่เกิน 150 คน ทำให้มีผู้สมัครอีกมากที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ ผู้บริหารโครงการจึงได้ประสานงานกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ให้คัดเลือกสถานศึกษาในสังกัด เป็นผู้ดำเนินโครงการตามแนวทางโครงการหลัก โดยให้ชื่อว่า โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ เพื่อพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนผู้ขาดโอกาสในการศึกษา หรือฝึกทักษะอาชีพด้านอื่น ๆ นอกจากอาชีพที่ดำเนินการในครัวเรือน ฝึกทักษะอาชีพเบื้องต้นในวิทยาลัย เป็นเวลา 5 เดือน โดยจะเรียนรู้และฝึกทักษะประสบการณ์ทั้งหมด 10 ฐานฝึก คือ 1. ทักษะงานช่างไฟฟ้า 2. ทักษะงานช่างเชื่อม 3. ทักษะงานช่างยนต์ 4. ทักษะงานเขียนแบบ 5. ทักษะงานตะไบ 6. ทักษะงานช่างไม้ 7. ทักษะงานช่างอิเล็กทรอนิกส์ 8. ทักษะงานช่างก่อสร้าง 9. ทักษะงานนิวเมติก 10. ทักษะงานตีเหล็ก นอกจากการเรียนรู้ 10 ฐานฝึก ยังได้มีการเรียนรู้ฐานเกษตร เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะด้านการเกษตรพื้นฐาน เรียนรู้การพึ่งพาตนเองตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือต่อยอดสู่อาชีพในอนาคต ทั้งนี้ทางโครงการมีการจัดการเรียนการสอนเสริมในวันเสาร์เพื่อฝึกอบรมและสร้างประสบการณ์จริงให้กับผู้เรียน สามารถนำทักษะที่ได้ไปประกอบอาชีพจริง หลังสำเร็จการศึกษาผ่านบ้านสร้างอาชีพ อีกทั้งมีการประชุมติดตามการดำเนินงานประจำสัปดาห์ของนักเรียนโครงการ เพื่อประเมินความก้าวหน้าในการเรียนรู้ การฝึกปฏิบัติ รวมถึงพฤติกรรมและวินัยของนักเรียน พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้สะท้อนปัญหา อุปสรรค และรับฟังข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปสู่การปรับปรุง พัฒนา และส่งเสริมการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อผู้เรียน โครงการครูดาบทอาสา ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อพบปะ พูดคุย และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง อันจะนำไปสู่ความเข้าใจร่วมกันในการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนอย่างเหมาะสม เพื่อยกระดับทักษะ สร้างโอกาส และเปิดเวทีแสดงศักยภาพของผู้เรียน ในการแข่งขันทักษะวิชาชีพ โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ระดับชาติ ทั้งนี้ได้มีการดำเนินการทดสอบ มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เพื่อประเมินความรู้ ความสามารถ และทักษะของผู้เรียนให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในโครงการ แต่ได้เข้าร่วมพิธีมอบสัมฤทธิบัตรระดับชาติ ซึ่งมีองคมนตรีเป็นประธานในพิธี เพื่อเป็นการยกย่องความตั้งใจของนักเรียน สร้างกำลังใจ และเปิดโอกาสให้ก้าวสู่สายอาชีพอย่างภาคภูมิใจ